สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแดกแหลก channel นะคะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูยำแซลมอนน้ำปลาร้าค่ะ ก็ใส่ข้าวโพดใส่กระเทียมโทนแบบยั่วๆเลยนะคะ แล้วก็พริกอะค่ะ อยู่ด้านล่างนะคะอย่าหาไม่มีพริกพริกเต็มเลยค่ะ แต่พริกก็อยู่ด้านล่างค่ะ ทุกคนคะวันนี้เราก็มากินยำแซลมอน พร้อมๆกันไปเลยค่ะ
อืม
นี่ค่ะ ลุย แซลมอนยั่วๆค่ะ
ใช่มี น้องข้าวโพด
แบบว่าเราจะเอาน้ำยำมาไว้ข้างล่างนะคะ เราไม่ได้ใส่ใส่มาเลย อือหือ อร่อยมากค่ะ ก็
ใช้ตะเกียบ
เนื้อแซลมอนอร่อยมาก
นี่ครับ
นี่นะคะ ผักแก้มหอมก็จะมี baby cos แตงกวา แครอท แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ มีพริกเต็มนะคะ ไม่ใช่ไม่มี เดี๋ยวขอคลุกเคล้าน้ำยำค่ะ ยำยั่วๆค่ะ
นี่ครับทุกคนแซลมอน
กระเทียมโทนค่ะ อืม มีพริกหวานด้วยนะคะ อืม
มาแซ่บแซ่บ
แซ่บมากค่ะ น้ำยำวันนี้ ยำใส่น้ำปลาร้า ที่สีมันแบบว่าออกน้ำตาลน้ำตาลนี่คือแบบสีน้ำปลาร้าค่ะ อืม หอมแดง อร่อยมากค่ะ
คำนี้ครับ
คำใหญ่ๆโตๆหอมหอมด้วย
อืม เดี๋ยวโทม
อร่อยนะแข็ง หวานนะ
อืม กรุบกรุบกรุบ เนื้อแซลมอน แน่นมาก
อือหือ
ใช้ตะเกียบนะใช้ตะเกียบ ปกติใช้มือนะ
มันขอเปลี่ยนใช้ตะเกียบด้วย
วันนี้มาแนวตะเกียบครับ
มือ มือเป็นแผลด้วยค่ะ
อือ
เริ่มเผ็ด อือหือ
แกงญี่ปุ่น
แซมโทนดอง ข้าวโพด
แซลมอนดูครับ
เผ็ด
ทำไมหน้าจอมันมืด
นี่นะคะ กระเทียมโทน
แซลมอน
แซลมอน ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคน อันนี้ ไป อืม ค่ะ ชิ้นใหญ่หมดแล้วเหลือแต่ชิ้นเล็กๆ อืมอืม นะคะ นะคะ จะเกลียดแล้วแบบ
ยำโทน
อืม
สดน้ำอ่ะ
อืม เติมชิมน้ำเหมือนกัน อืม ซดน้ำตอนนี้เผ็ดเลย
ฮ่า เผ็ดเลยครับทุกคน
อืม
สดน้ำเข้าไป นี่ครับพริก เราจะลองกินเลยดูพริกกับแซลมอน
เผ็ด เผ็ดหูดับตับ
มันจะเป็นยังไง
พริกเผ็ดนะ อืมอ่ะ
อือหือ
ใส่พริก เกือบเป็นสิบอ่ะ อืม อืมคนละชิ้นค่ะคนละชิ้น ยิ่งกินหอมไปด้วยยิ่งเผ็ด
ชิ้นสุดท้ายครับ ดูเอาพริกใส่ไปด้วย
อืม
อือหือ เผ็ด
อืม
ข้าวโพด อืม
อืม โอ้ยอร่อยค่ะวันนี้ ยำ แตงหมดแล้ว
หมดแล้ว
อะไรไหม ชิ้นเบลเลอร์เลยค่ะ
หมดแล้ว
ทุกคนคะสำหรับ เมนูยำปลาแซลมอนน้ำปลาร้าวันนี้นะคะ หมดเรียบร้อยค่ะ กินอิ่มมากแล้วก็เผ็ดด้วยค่ะ เราสองคนก็ขอตัวแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องแดกแหลก channel นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ